ครั้งนะคะกับละครเวทีซึ่งเป็นผลงานของคุณนิกรแซ่ตั้งเจ้าของรางวัลศิลปาธรค่ะจริงๆเคยนำมาแสดงหลายปีแล้วนะคะตั้งแต่ปี
ค่ะ
47 ปี 52 เรื่องนี้เนี่ยเขาบอกว่ามีความน่าสนใจคือมีนักแสดงแค่ 4 คน
อืม
ครับ
แล้วก็ ประกอบฉากอะไรต่างๆเนี่ยนะคะก็จะมีแค่โต๊ะเก้าอี้เหมือนเป็นห้องเล็กๆเท่านั้น
เรียบ
ไม่มีไมค์ด้วย
อ๋อเหรอ
นะคะถูกต้องนะคะไม่ใช้ไมค์ด้วยเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าในปีนี้เนี่ยที่ได้นักแสดงชื่อดังอย่างคุณพล ตัณฑเสถียรและคุณเอ๋มณีรัตน์จะเป็นอย่างไรกันบ้างกับละครเวทีเรื่องพบรักค่ะ ถ่ายทอดออกมาได้อย่างซาบซึ้งนะคะสำหรับสองนักแสดงอย่างคุณพล ตัณฑเสถียรและคุณเอ๋มณีรัตน์กับฉากที่ทั้งคู่พบเจอกันครั้งแรกค่ะเป็นเรื่องราวของหนุ่มโสดเจ้าของบ้านโบราณที่เชื่อในตำนานเส้นด้ายสีแดงที่ชักนำให้เขาได้เจอรักแรกกับนักข่าวสาวหนึ่งในสี่เรื่องของละครเวทีเรื่องพบรักค่ะพบรักเป็นผลงานการเขียนบทและกำกับโดยคุณนิกรแซ่ตั้งเจ้าของรางวัลศิลปาธรสาขาศิลปะการแสดงนะคะครั้งนี้เป็นครั้งที่ 3 แล้วค่ะที่เขานำกลับมาแสดงใหม่หลังจากที่เคยแสดงแล้วก็ประสบความสำเร็จมาแล้วในปี 2547 และปี 2552 ค่ะจุดเด่นของละครเวทีเรื่องนี้อยู่ที่การใช้นักแสดงเพียงแค่ 4 คนเท่านั้นนะคะปีนี้ก็ได้คุณพล ตัณฑเสถียรคุณเอ๋มณีรัตน์เจมส์ AF8 และแอนวรัฏฐาค่ะที่ต้องปรับเปลี่ยนบทบาทไปตามแต่ละเรื่องก็ถือว่าเป็นความท้าทายอยู่พอสมควรนะคะสำหรับความสามารถของเหล่านักแสดงค่ะแต่ละเรื่องก็จะเป็นละครเรื่องสั้นๆที่ผู้สร้างนำมาร้อยเรียงกันจากช่วงเวลาสั้นๆกลายเป็นช่วงเวลาสำคัญแห่งการพบรักค่ะ
อีกหนึ่งจุดสำคัญนะคะของละครเวทีเรื่องนี้ก็คือใช้พื้นที่ในการแสดงที่เล็กมีอุปกรณ์ประกอบฉากก็มีเก้าอี้มีโต๊ะนะคะไม่ใช้ไมค์นะคะคล้ายกับอยู่ภายในห้องเล็กๆห้องหนึ่งก็จำกัดพื้นที่ผู้เข้าชมเนี่ยประมาณ150ที่นั่งค่ะเพื่อให้ผู้ที่ชมเนี่ยนะคะได้ใกล้ชิดนักแสดงสัมผัสถึงความสดและก็ความสนุกใกล้ชิดจริงๆก็ได้เห็นการแสดงทั้งสีหน้าและอารมณ์แบบใกล้ๆเลยค่ะ
ครับด้านนักแสดงก็ยอมรับนะครับว่าเรื่องนี้สนุกครับและแปลกแตกต่างจากละครเวทีเรื่องอื่นที่เคยแสดงครับเป็นประสบการณ์อีกด้านหนึ่งโดยเฉพาะคุณเจมส์ F8 ครับที่เล่นเป็นเรื่องแรกเลยยอมรับว่าสนุกและก็ถือว่าเป็นงานใหม่ที่ไม่เคยได้ทำมาก่อนครับ
รู้สึกดีใจมากครับ รอบแรกก็เล่นไปโอ้โหคนดูน่ารักมากครับ คือเล่นมุกเล็กมุกน้อยไปเนี่ยเก็บได้หมดเลยอะไรอย่างนี้ แล้วก็รู้สึกดีใจมากครับที่ได้แสดงร่วมกับพี่ๆด้วยเป็นประสบการณ์ครั้งใหม่เลยทีเดียว ก็รู้สึกดีใจครับ
ดังนั้นเราก็เลยรู้สึกว่าแบบ เราไม่เคยเล่นที่นี่มาก่อน โดยที่มีคนดูแน่นๆนะครับ เวลาที่เราซ้อมก็อาจจะมีช่างหรือว่ามีช่างเทคนิคปลายนะครับ ดังนั้นเนี่ยต้องบอกว่าตื่นเต้นมาก เพราะว่าความสนุกของละครเวทีคือความสดนะครับ แล้วตอนที่เราซ้อมกันเองโดยที่ไม่มีคนดูเนี่ย มันจะไม่มีรัศมีหรือว่าอะไรที่อยู่รอบตัวเรา ณ วันนี้เนี่ยต้องบอกว่าบรรยากาศต่างกันมากๆนะครับ เรารู้สึกว่านักแสดงเนี่ย alert อยู่ตลอดเวลานะครับ เพราะว่าจังหวะของการเล่นเนี่ยเราไม่รู้ว่าผู้ชมจะมี react ปฏิกิริยามาตอนไหนนะครับ
จริงๆถือว่าต่างกันมากเลยนะคะ เพราะว่าเรื่องนี้รับบทเป็น4 character ปกติจะ character เดียว ไม่เป็น comedy ก็จะเป็นดราม่าไปเลย ชัดไปในทางไหนทางนั้นเลยนะคะ แต่เรื่องนี้เป็น4เรื่องแรกซึ่งนับว่าเริ่มหนึ่งดีกว่าค่ะ นับหนึ่งใหม่เหมือนน้องเขาอะค่ะ <laughs> ค่ะ
เรื่องเป็นเรื่องของคนธรรมดาครับ แล้วนักแสดง4คนเนี่ยต้องเล่นหลายบทบาท อันนี้คือท้าทายนักแสดงในส่วนหนึ่งแล้วก็โดยตัวเรื่องของมันเองเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องเพ้อฝันจินตนาการแบบแฟนตาซีมาก แต่ว่ามันเกิดขึ้นได้กับทุกคนและทุกคนเชื่อมโยงได้กับชีวิตของตัวเองอันนี้มันก็เลยเป็นเสน่ห์ของเรื่องนี้ครับ
สำหรับละครเวทีนี้นะครับเป็นสี่เรื่องราวแห่งช่วงเวลาของการพบรักครับที่นำพาผู้คนมาพบเจอกันนะครับเรื่องราวของหนุ่มโสดเจ้าของบ้านโบราณที่เชื่อในตำนานเส้นด้ายสีแดงที่ชักนำให้เขาได้เจอรักแรกกับนักข่าวสาวครับเรื่องราวของหนุ่มน้อยกับรักฝังใจที่แอบมีให้กับเพื่อนพี่สาวและเรื่องราวของชายที่ถูกทิ้งให้รอจนกลายมาเป็นเพื่อนฟังเพลงกับชายอีกคนหนึ่งและเรื่องราวของคนที่ตกหลุมรักที่มองเห็นแต่คนคนนั้นจนคนรอบๆตัวหายไปเลยครับ
ละครเวทีเรื่องพบรักนี่ก็จะเปิดรอบการแสดงทุกๆวันศุกร์ถึงวันเสาร์นะคะและอาทิตย์เนี่ยจนถึงวันที่ 6 กรกฎาคมค่ะที่โรงละคร Creative Industry นะคะชั้น 2 อาคาร M Theatre ที่ถนนเพชรบุรีค่ะสำรองที่นั่งหมายเลขโทรศัพท์ค่ะ 02 นะคะ 718 ขึ้นให้หน้าจอเรียบร้อย 7180597 หรือเบอร์โทรศัพท์มือถือ 086 300 2081 ที่ Facebook Creative Industry ไทยนั่นเองค่ะ ลองเข้าไปดูนะคะก็เป็นแนวใหม่ คงได้นั่งเห็นกันเลยว่าเล่นอะไรกันบ้างนะคะไมค์ก็ไม่ใช้ด้วย
ครับผม ผ่านโหมดบันเทิงนะครับ ความสวยงามความสุขสนุกสนานแล้วก็ในส่วนของละครเวทีกันมาหลายเรื่องทีเดียวเดี๋ยวช่วงหน้านะครับมาในส่วนของนิทรรศการ
ค่ะ อืม
ซึ่งเป็นการทั้งจัดการแสดงเรื่องของศิลปะรวมถึงให้ความรู้ที่แตกต่างหลากหลายมากมายนะครับบางครั้งเราจะบอกว่าคนไทยห่างจากนิทรรศการห่างจากมิวเซียม
ค่ะ
อาจจะเป็นเพราะว่าไม่ค่อยมีพื้นที่สื่อเท่าไหร่
ใช่
นะครับเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้ามีหลายอันเลยนะครับที่ไม่อยากให้พลาดกับ News Variety สักครู่ครับ